สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ทำคลิปพูดเรื่องราวของ Rockman EXE เข้าไปแล้ว ผมนาย Lanchaster ได้มีความสนใจหนึ่งใน Ability ของ Rockman หรือนั่นก็คือ Soul Unison งั้นคลิปวิดีโอนี้ขอเป็นหนึ่งในสกู๊ปพิเศษที่ผมจะมาพูดเรื่องของ Soul Unison กันนะครับ Soul Unison เป็นหนึ่งในความสามารถพิเศษของ Rockman ในภาค Rockman EXE หรือภาค Battle Network ครับ ที่มาแทนความสามารถเก่าอย่าง Style Change ที่ Rockman นั้นได้สูญเสียไปหลังจากการที่ถูกฟื้นฟูในภาคที่ สาม ซึ่งพลังใหม่นี้เป็นการใช้ความสามารถของพวกพ้องที่เชื่อใจซึ่งกันและกัน Soul Unison นี้เองทำให้ Rockman นั้นมี ability ที่เปลี่ยนไป เช่น Soul Unison Fire Soul ทำให้ Rockman นั้นสามารถใช้พลังของธาตุไฟได้ อีกทั้งยังสามารถฟื้นฟูพลังของตนเองเมื่ออยู่ในพื้นที่ลาวาได้อีกด้วย เหมือนกับ Fireman ครับ และ Rockman ก็ยังมี Dark Soul Unison อีกด้วยครับ ซึ่งจะทำให้ร่างของ Rockman นั้นมีสีที่เปลี่ยนไป ไปเป็นสีด้านตรงข้ามของ Soul Unison ร่างนั้นครับ และร่างแห่งความมืดนี้เองก็มีความสามารถที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยด้วยเช่นกันครับ ซึ่ง Soul Unison ทั้งหมดนั้นจะมีดังนี้ หนึ่ง Fire Soul พลังของ Fireman สอง Gut Soul พลังของ Gutman สาม Roll Soul พลังของ Roll สี่ Wind Soul พลังของ Windman ห้า Thunder Soul พลังของ Thunderman หก Surge Soul พลังของ Surgeman เจ็ด Aqua Soul พลังของ Aquaman แปด Number Soul พลังของ Numberman เก้า Metal Soul พลังของ Metal Man สิบ Wood Soul พลังของ Woodman สิบเอ็ด Junk Soul พลังของ Junkman สิบสอง Blue Soul พลังของ Blue สิบสาม Night Soul พลังของ Nightman สิบสี่ Shadow Soul พลังของ Shadow Man สิบห้า Tomahawk Soul พลังของ Tomahawk Man สิบหก Torch Soul พลังของ Torch Man สิบเจ็ด Colonel Soul พลังของ Colonel สิบแปด Magnet Soul พลังของ Magnet Man สิบเก้า Gyro Soul พลังของ Gyro Man ยี่สิบ Napalm Soul พลังของ Napalm Man และ ยี่สิบเอ็ด Meddy Soul พลังของ Meddy ครับ ความสามารถของ Rockman นี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเกม Rockman ในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ครับ และเพื่อนๆล่ะครับ เคยรู้จัก Soul Unison กันมาบ้างหรือเปล่า หรือมีส่วนไหนที่อยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติม สามารถพิมพ์บอกกล่าวผมนาย Lanchaster ไว้ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆ ชื่นชอบคลิปข้อมูลแบบนี้ สามารถกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน เราพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ